สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะก็วันนี้ Nicky ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะไม่ได้อยู่ที่บ้านมาเป็นเอ่อมาเป็นอาทิตย์แล้วนะประมาณสักสองอาทิตย์นะก็เลย ไม่ได้ทำคลิปอะไรเลยนะตอนนี้ก็อยู่ในซอยซอยหนึ่งบนโลกนะ <laughs> น่าจะกลับไปประมาณวันที่หนึ่งนะ วันที่หนึ่งเนี่ยฮะหนึ่งมีนานะฮะพอกลับไปก็ ก็คงจะต้องไปทำคลิปอีกหลายหลายคลิปเลยที่ค้างคาอยู่นะ ช่วงนี้ก็เลยไม่ได้จับคอมเลยนะเพราะว่ามีแค่โน้ตบุ๊กนะซึ่งมันก็ ทำอะไรไม่ได้มากนะฮะก็เลยว่างๆนะ ก็เลยเพิ่ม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 ช่วงขึ้นมาเพิ่มตอนขึ้นมาเป็นช่วง สบายๆนะสไตล์ Nicky นะ ก็มาให้ดู วิวกันบ้างนะดูต้นไม้ใบหญ้ากันบ้างนะ ดีกว่านั่งจับเจ่าอยู่ หน้าคอมนานๆก็ก็ก็ไม่ดีเหมือนกันนะ มาดูบรรยากาศตอนเย็นนะตอนนี้หกโมงเย็นนะ วันเสาร์หกโมงเย็น ก็คิดถึงนะคิดถึง แฟนเพจทุกคนนะ ก็ไม่ได้จับ รถถังกันเลยนะอยู่ที่นี่ไม่ได้เล่นเลยนะ สำหรับคนที่แอดเข้ามาเป็นเพื่อนนะก็ ต้องขออภัยนะที่รับรับแอดช้านะเพราะว่า Nicky ไม่ได้เข้าไปเล่นนะ แต่ก็วันนั้นก็ได้แวบเข้าไปนิดหนึ่งนะก็ เข้าไปเล่น แป๊บเดียวนะก็เข้าไปเจอก็ แอดเป็นเพื่อน หมดเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ ขออภัยด้วยนะสำหรับการแอดช้านิดนึงนะครับไม่ได้ว่าหยิ่งหรืออะไรนะไม่ได้เข้าไปเล่นนะ ก็ตอนนี้อยู่ที่สมุทรปราการนะ เออก็ ที่อยากจะบอกก็คือว่าที่มันหายหน้าหายตาไปก็เพราะว่า <laughs> ไม่ได้อยู่ที่คอมตัวเองนะบ้านบ้านผมนี่บ้านผมอยู่ที่ลพบุรีนะ อันนี้มาบ้านมาบ้านแฟนนะก็ เนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรนะก็ เอามาให้ดูเล่นๆนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้า ผมมีอะไรน่าสนใจเรื่องกินเรื่องเที่ยวอะไรเงี้ยก็อาจจะเอามาลงเพิ่มนะฮะ ถ้าไม่ได้เล่นเกมอะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ เอามาฝากกันนะเพราะว่าคิดถึงนะไม่มีอะไรนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์และกดติดตามกันเหมือนเดิมนะแล้ว กลับไปลพบุรีเดี๋ยวรีบไปทำคลิปกันนะแล้วก็อาจจะมีการ stream กันด้วยนะเพราะว่า <laughs> เมื่อวานก็ลั่นไปนะลืมตั้งไว้ไปทดสอบการ stream เฉยๆนะก็ลั่นไป ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ หลังจากวันที่หนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ